โปรเจกต์สาม Sufficiency Economy Project ส่วนที่หนึ่ง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเด็นที่นำมาใช้ ธุรกิจต้องมีความพอประมาณ ความพอประมาณคือ ความพอดีต่อความจำเป็นที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เช่น ลงทุนแบบพอประมาณ พอเหมาะสมตามความจำเป็น ภายใต้ความเป็นไปได้ ไม่ใช่มีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มหมด เพื่อไม่ให้ธุรกิจต้องประสบภาวะเสี่ยง การผลิตในจำนวนพอประมาณจะได้ไม่มีสินค้าเหลือ เสียของเสียเงินลงทุนไปฟรีๆ ผลิตตามกำลังศักยภาพขององค์กรเพื่อไม่ให้เกินกำลังจนเกิดความเสี่ยง ธุรกิจต้องมีเหตุผล ความมีเหตุผลคือ การตัดสินใจที่ต้องเป็นไปตามความถูกต้อง และมีเหตุผลประกอบการพิจารณานั้นได้ด้วย ตลอดจนคำนึงถึงผลที่ตามมาอย่างรอบคอบ เช่น เมื่อเราต้องการจะลงทุนเพิ่ม เราต้องหาเหตุผลให้ได้ก่อนว่าเราจะลงทุนเพิ่มไปทำไม แล้วเราจะได้อะไรกลับมา อย่างการลงทุนขยายร้านเพราะเห็นว่าลูกค้าเพิ่ม ถ้าหากพื้นที่น้อยแต่ลูกค้าเยอะจึงต้องรอคิวนานๆ และอาจอาจทำให้เราเสียลูกค้าเหล่านี้ไปได้ หรือต้องการลงทุนในการจ้างบล็อกเกอร์รีวิว เพื่อสามารถทำให้ลูกค้ารู้จักและมาซื้อของเราเราได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าเอาแค่พอประมาณ ธุรกิจต้องมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันคือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยการทำความเข้าใจกับธุรกิจของตนเองให้ละเอียด เหมือนกับประโยคที่ว่ารู้จักตนเอง รู้จักลูกค้า รู้จักตลาด และรู้จักคู่แข่ง อีกทั้งหมั่นติดตามข่าวสารและนำไปสู่การตัดสินใจที่ดี และมีเหตุผลทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี ไม่เกิดปัญหาใดๆแก่ธุรกิจ ความรู้คือ ความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งนักธุรกิจจะต้องแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ที่สามารถนำมาพัฒนากระบวนการดำเนินการของธุรกิจอยู่เสมอ เพื่อให้ธุรกิจเกิดความก้าวหน้าและเจริญเติบโตไปได้ในอนาคต คุณธรรม คือ การยึดถือคุณธรรมต่างๆ อาทิ ความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน ความเพียร การมุ่งต่อผลประโยชน์ส่วนรวม และการแบ่งปันไม่เอาเปรียบลูกค้า พนักงาน คู่ค้า สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ส่วนที่สอง การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัว หลักสามห่วงประกอบด้วย หนึ่ง ความพอประมาณ คือความพอดีต่อความจำเป็นไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สอง มีเหตุผล คือการตัดสินใจที่เป็นไปตามความถูกต้อง และมีเหตุผลประกอบการพิจารณานั้นได้ด้วย ตลอดจนคำนึงถึงผลที่ตามมาอย่างรอบคอบ สาม มีภูมิคุ้มกัน คือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้น หลักสองเงื่อนไขประกอบด้วย หนึ่ง ความรู้ คือความรอบรู้ ความรอบคอบ การระมัดระวังในการใช้เงินอยู่เสมอ มีความรู้ ความรอบคอบในการใช้จ่ายสินค้า เช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีโปรโมชั่นที่คุ้มกับเงินที่เราเสียไป สอง คุณธรรม คือการยึดถือคุณธรรมต่างๆ อาทิ ความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน ความเพียร การมุ่งต่อผลประโยชน์ส่วนรวม และการแบ่งปัน ส่วนที่ สาม ผลการดำเนินงาน นางสาวนันทิมา พาลูดี ได้นำหลักภูมิคุ้มกันมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือการอดออมเพื่อใช้ในอนาคต ซื้อของที่ตนเองอยากได้ และใช้ในยามฉุกเฉิน ผลการดำเนินงาน ปัจจุบันได้ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จแล้ว และจะทำต่อไป นางสาวรัดเกล้า แสนหาญ ได้นำหลักมีเหตุผลมาใช้ในการดำเนินชีวิต คือการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล ผลการดำเนินงาน เมื่อนำหลักการนี้มาใช้แล้ว จึงเป็นผลให้มีสติในการซื้อของมากขึ้น คำนึงถึงผลประโยชน์ของสิ่งนั้นเสมอ นางสาวศิริวรรณ โพธิ์พิจิตร ได้นำหลักความพอประมาณมาใช้ในการดำเนินชีวิต ผลการดำเนินงานประสบความสำเร็จในด้านการเงิน คือการไม่ใช้เงินเกินตัว นางสาวสุนิสา วรรณะ ได้นำหลักความรู้มาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีโปรโมชั่นที่คุ้มกับเงินที่เราเสียไป ผลการดำเนินงานทำให้มีความรู้ความรอบคอบ การระมัดระวังในการใช้เงินอยู่เสมอ ส่วนที่ สี่ ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา หนึ่ง ส่งเสริมให้ทุกคนได้รู้จักการออม การบริหารการเงิน สร้างวินัยในการใช้จ่าย ให้มีความพอประมาณรู้จักการเก็บออม และเสริมสร้างวินัยการออม สอง ควบคุมการใช้จ่ายของตนเองในชีวิตประจำวัน ใช้ทรัพยากรทุกชนิดอย่างคุ้มค่า สาม ส่งเสริมการมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายที่รอบคอบ